ถึงตลาดเด้อครับมื้อนี้ จัดของก่อนขึ้นฉายเอางามๆเลยพี่น้อง ขึ้นฉายหรือว่าตังโอเนาะ
10 บาท
10 บาท ไปขายตลาดหนึ่งเขาว่าได้หลายโพด เขาว่าพ่อค้าก็เลยว่าออกอีกจักหน่อยซะเนาะ
ปากวะ
<laughs> บ่ปากเว้ย <laughs> ว่าสิเอาออกบ่ปากเว้ยคนซื้อ
ต้นเพิ่นใหญ่
แรดิช
ต้นใหญ่
แรดิชแรดิชกินกับส้มตำเนาะเดี๋ยวเราซื้อส้มตำมากินกับแรดิช เขือเทศ ลูกละทำไมนี่
ละซาว
20
20 บาท
ลูกละ20 บาท20 บาท
มาเอามาเอา
เต็มสวนอยู่
โอ้
เบิ่งแน่ผู้ใดเฮ็ดยำขายเนาะใบขึ้นฉ่าย
อืม โอ้
งามแฮง
เบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่นตากปลาทูไว้ดู เบิ่งเพิ่นตากปลา <laughs> ปลาทูมัน ตัวจักบาทครับนี่ โอ้ปลาทูมันตัวใหญ่ๆเลย เลี้ยงจะได้เลี้ยงได้ตัวใหญ่แฮงเนาะ <laughs> ปลาทูมันตัวอย่างใหญ่ ประเดิมประเดิม
ค่ะ
มันมีผักหอมเปรย์บ่แม่
บ่ครับ ผมบ่เคยได้ปลูกจักเทื่อ หอมเปรย์
เอาใส่ถุงยาวๆให้แม่มีบ่ถุงยาว
ถุงยาวบ่มีเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ๆห่อเอาก็ได้
เอาเลยเนาะ
เออ ยางมาหาผักหอมเปรย์ขอผักอันนี้
ไปขายต่อ
หอบไปเลยครับบ่มีถุงใส่ ถ้าแม่ค้ามาเอาไปก็10กว่ามัดแล้วเนาะ เดี๋ยวไว้แม่ค้าทั้งข้าง4มัดนะใส่ถุงไว้
เราไปขายต่อให้เพิ่นเอาไป
เออ ใส่ไว้
ดึงออกได้บ่หลายใหญ่แล้วเนาะเจ้า
เพิ่นดึงออก
โอ้เขาไปแบ่งออกตัว
โอ้10 บาทนี่เขาขาย
เห็นอยู่อยู่บ้านก็น้อยอยู่นี่เดี๋ยวจะไปผู้เฒ่า
4มัด
งามบ่ดี ซื้อไปผู้เฒ่า
เออแม่นอยู่ซื้อไปให้พ่อใหญ่ขายก๋วยเตี๋ยว
ยังไงเราขาย
เออ
ไม่รู้จะได้ทำกินหรือเปล่าเห็นสวย
ก็เหมือนกับแครอท
ใบใหญ่มากคุณนุ้ย
ใครไปเมืองนอกเองต้องกินอันนี้
อันนี้ใบใหญ่มาก
ขึ้นช่ายก็ไปใส่ยำ
น่าจะผักชี
<laughs> ของตัวไหน ขึ้นฉ่ายเขากองบักแง่ตอนนี้เหลือบ่ซ้ำเก่าแล้วพี่น้อง ถึกแม่ค้ามาเหมาไป หอมผักชีผักบุ้ง คะน้า ครับแซ่บแซ่บพี่น้องมึง หวานนะครับ กรอบหวาน หัวไรดิด สีแดง มะเขือเทศ เหลือสลัดบ่ทันได้เอาออกเนาะ มีมาบ่หลายนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวขายมื้อนี้ไปก่อน ถ้าสลัดนี่จั่งใดก็ได้ขายชัวร์ๆอยู่แล้ว <laughs> สลัดขายง่ายครับผม 10 บาทครับ ลองชิมดูครับ 10 บาท
ไปนอนอยู่หน้าบ้านเขา มันคือว่าฝันมันนอนอยู่หน้าบ้านอยู่หอ
สก่อนครับ มัด 10 บาทครับ ขึ้นช่าย 10 บาทครับ ผัดใส่ไข่ก็ได้ครับ ผัดใส่แหนมใส่ไข่ ไป เออ ผักน้ำบ่มี อันนั้นนี่ อันนั้นนี่เขาติดว่าก่อนนี่ ฮะ ทางเขาปิง หูน้ำเขาบ่นี่ ที่ มาแต่ไปหูน้ำเขา เขามันก็เลยเพี้ยน โอ้ บาทมันจะถูก
ขายดิบขายดี
629
สวัสดีครับคุณยาย <laughs>
ไม่ได้เดินสักทีค่ะ เอาผักอันนี้ให้ยายถุงหนึ่ง เป็นตะกิน ใช่ป่ะนี่
10 บาทครับ
เอาไปปลูกกันนะ
ไปปลูกได้เลยแหล้ว
เอาห่างมัน
ครับ ตัดต้นมันปลูกเลย
ไปใส่กระถางเนาะ
ปลูกกินได้ตลอดปี เอาบ่กบ
เอา ใส่ อย่ามาเอ่ยสั่งคำสั่งนี่หยัง
ได้หกโต
ได้หกโต
แต่สั่งอะไรจังบ่เอามาบัด
หายสอง
แต่มันตัวน้อยมันตัวบ่ใหญ่เลยบอกมา
บ้านนี้ ก็เลยจะไปหาตืมอีกไปเหมือนล้างบ่ได้พ่อโต
เอาตัวใหญ่เด้อมื้ออื่น
กันย้อนว่าต้นใหญ่ๆแหละมันจังบ่ได้
ก็ได้ อุ้มมาคาบแอวอุ้มมาหาขาอยู่ทางดำเลย
มีสิได้จอง
พอถ่ายรูปลงคือมีแต่แบบง่ายๆแท้
มันไปไก่เด้
ตะกี้มันตำ บ่งามอีหลี
งามมันใหญ่ เอาไปกินแล้วจำมะฮุงมัน <laughs> ถุงละ20ครับ
บาท เป็น40จ้า
โอ้สิวไปอีกเหรอโต่งเข้าไปเบียร์มันเข้าสิเข้าคิดอะไร
ใช่สิ
พายเซ่ <laughs>
มะเขือเทศก็เก็บมาใหม่ๆเลยจ้ะ
ซื้อเด้อครับเบิดก่อนนี่
ผักปลูกเองทุกอย่าง
เอาตัวนี้เทียมให้ เทียมตัวหน่อย
หมดบ่เฮ้ยแต่สี่มัดแล้วแบบขายเสียเลย
ครับเดี๋ยวใส่ให้เนาะเดี๋ยวใส่ไปให้
เดี๋ยวผม
ครับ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  สุกรครับมัด10 บาทครับ มันคือ radish ครับผม radish
หัวแลดิ
ไปกินกับ
ส้มตำ
ส้มตำกับลาบกับก้อยกับป่นกับ ได้สุยางเลยครับ
10 บาท
มัดละ10 บาท
คะน้าก็ปลูกเอง คะน้าใหญ่ เอาไปลองกินสักกำหนึ่งเป็นยังไง มันจะเหมือนหัวไชเท้าค่ะ แต่มันจะออกหินหินสักหน่อยเดี๋ยวหินหิน
นิดนิด หน่อยหน่อยหน่อยนิดนิด
อร่อยค่ะ ลองกินดู
ครับ ผักบุ้ง10 บาทครับ งามๆเลยถอนมาใหม่ๆเลย
ไปผัดกำลังอ่อนกำลังงาม
ครับผม
อะไรคะของหนู
นี่ครับ นี่ครับของหนู
ของหนูอยู่นี่นะคะ
ครับขอบคุณครับ
เป็นขนาด
<laughs>
ต้นใหญ่ อ้วน หวาน
พ่อใหญ่นั่นละว่าพ่อใหญ่ขายบะหมี่ละขายผัก
จ้า
กำบักใหญ่นึงไปเบิ่งนี่ล่ะ ได้ล่ะมองได้ล่ะ ไปเบิ่ง
ปลูกเองเก็บมาวันนี้เลยค่ะ
มีแต่คนสงสัยเลย มีแต่คนสงสัยว่ามันคืออะไร
เออมีแต่คน
<laughs> แรดิช ไม่เอาไปลองชิมดู
ไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากินเหรอ
เดี๋ยวมันจะผิดกระบูน ว่าอยากพิสบูรณ์
<laughs>
นี่10 บาทเหรอคะจ้า10 บาท อลังการมากปลูกเองค่ะ ปลูกเองเหรอคะ สวยมาก คุณยายทำเอง ปลูกเอง
แรดิชครับกินกับส้มตำอร่อยมาก มัดละ10 บาทครับ แรดิชครับ
กินกับส้มตำกับ
ครับกินกับ
ลาบกับ
ปลาแดกปลาร้ากับลาบกับส้มตำได้หมดเลยครับ
กินหัวมัน ไม่เปรต
10 บาทครับ
5 บาทไม่มีเหรอ
5 บาทไม่มีเลยครับ
ใช้หน่อยเดียว
บอกใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ครับไป
ไอ้ที่ไม่มัดไม่มีเลย
ไม่มี 5 บาทครับ สุภลักษณ์ใส่ถุงนะ
โอ้โหนี่ดิ
ครับ 10 บาท
มันหน้าหนาว
ผักมัด 10 บาทครับ
ต้องได้เป็นทุกคนว่า5 บาท
แมนอยู่
สักนิดก็โรแล้วยังไม่ได้ล้างมือ อันนี้กี่มัดคะเอา
จะต้องมาหน่อย
เอาสี่มัดเลยบอก
เหลือไว้ทำไมได้ขายไว้คนอื่นก็เหลือ ริวริว
ฉันเกี่ยวผักบุ้งเอาไปหมดแล้วบอกผักบุ้ง
ผักบุ้งหมดแล้วครับ
นะผักบุ้ง
<laughs>
ผักบุ้งหมดเหรอ โอ้โห
ผักบุ้งอยู่นี่
เออเห็นงามๆว่าจะเป็นผัดนักกรรมอยู่ อันนี้เท่าไหร่ครับ
ก่อนครับ
ตั้งใจมาซื้ออย่างละ10 บาท
20 บาทครับ ขอบคุณครับ
กินแล้วไปกินฝีมืออีผัวเราฝีมือข่อยโอเคกว่า
สลัดถุง20 บาทครับสลัดแก้ว ครับหิ้วไปเลยครับ
อันนี้มัดเท่าไหร่จ๊ะนี่
10 บาทครับ10 บาท แรดิชครับ ลองกินดูครับ <laughs>
เอาผักสลัดด้วย
สองไหนคะ สลัดแก้ว รอบนี้มีแต่สลัดแก้วมา
โอเคเอาอันนี้ ทำไมมันโลกจัง
เอาเปลือกนอกออก เฮ้ยก็ เอาเสื้อพี่ใหญ่ไปใส่
ไหน
สีดำ
นั่นนะ
นี่เพื่อนก็มีแบบนี้เอง
อะไรคะเนี่ย เปิดนี่อย่างนี่
นี่เหลือ10 บาท
เปิดนี่อย่างลูก
แรดิส แรดิส
ค่ะค่ะค่ะโอ้คะน้า อันนี้คะน้าอะไรคะเนี่ย คะน้าอันนั้นเหรอคะน้าหัวหอมว่าคะน้าเห็ดหอมใช่ไหม
เห็ดหอม
กินคะน้าหวาน นี่พอดีเลยจะเป็นก้อย ค่ะกลับบ้าน ไป นี่ยังเก็บพัก อันนี้พักละ10 บาทอันนี้ ไปสิบอกแล้วว่าไปสิ ซื้ออยู่กันไป20ตายขนมอะไร
ก่อนครับ
เนาะอู้พักพักนะคะ เยี่ยมจะได้ อย่าแรกกันแต่
อันนี้แก้วหมดแล้ว ขึ้นให้แล้วใช่ไหมคะ ทำไมเยอะจัง
ก่อนค่ะ
อันนี้มัน 17 17 คูณ 22 50
ใช่ค่ะ ก็นี่ โอ้ย คนบอกผิดโทษเด้อ 832
30 บาทจ้า มันจะหมดแล้วเลยขาย 30 สมหญิง
อันนี้มาจากบาท
ดอกบาท ดอกบาทด้วยกัน
โอเค
ซื้อไปโลด ซื้อไปโลด บ่ผิดหวังดอก
พอดีมาเจอทุเรียนมันบอก พี่บอกว่ามันดิบลูกนึง เดี๋ยวพี่จะเอาใหม่ลูกนึง
10 บาทครับ ขนาด
แค่นี้ก่อนเนี่ย ครับ ครับ ไรอ้วน มึงไปมาซื้อของตลาดนัด ฮะ ฮะ แค่นี้แหละ
เอานี้
ใช่เหรอ จะเอาอะไร ฮะ ไม่ได้ยินหรอกพี่
10 บาทครับ
หมามันชอบคุ้ยกินต้นอ่อน มันเป็นต้นอ่อนๆ ชอบคุ้ยกินต้นอ่อน
สุกรครับ 10 บาทครับ หมดแล้ว แรดิช แรดิชเบิดแล้วเด้อครับผม กับสลัดเบิดแล้ว
มัด 10 บาท
มัด 10 บาท พอซื้อเยอะ 10 บาทครับ ถอนมาใหม่ๆ เลยครับ ขึ้นฉ่ายก็ 10 บาทครับ ผักเฮาก็ใกล้แล้วเนาะ หอมผักชีละห้ามัด ขึ้นฉ่ายละสี่มัด แล้วก็เหลือคะน้า มะเขือเทศเหลือถุงเดียว แรดิชเบิดเนาะ แรดิชผักบุ้งเบิดแล้ว สลัดก็เบิดแล้ว ซื้อแล้ว ว่าสิตั๋วให้พ่อใหญ่ซื้ออีกไหม ว่าสิตั๋วให้ซื้ออีกซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> ซื้อแล้วนะ ย่างคนละบ่อนเนาะ ลูกซื้อแล้ว ตั๋วให้พ่อซื้อไปอีกเนาะ
เบิ่งแต่ขวานเพิ่นน่ะ รถขนาด
ม้วนบ่ได้แล้วนะ
ไปกินกันยัง
เฮ็ดแบบทอดมาพร้อมนะ
แม่น เฮ็ดแบบทอด
อ๋อ
50 บาท 4 ขีดหนึ่ง
เออ
กล่องละ 100 ได้ 2 ขีด ก็ไว้ขายอยู่บ้านก็ขายดีเด้
ผมฝากไว้ก่อนได้ไหม
แต่ว่ามาตลาดก็ถ้าได้ลอง
เอาเบิดเลยบ่ครับ 30 บาท เนี่ย หมดเนี่ย 30 บาท สองมัด 10 บาท เออ เอาหมดเลยครับ ให้หมดเลย 30 บาท เออ จบเลย
เอาไปจิ้ม
ครับผม ขอบคุณมากครับ หมดจ่อย <laughs> เอากระเบิดละเด้อครับผม เก็บของกลับบ้านเนาะบัดนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ตลาดใหม่ครับ เก็บของครับผม พอดีเกือบค่ำเนาะ แต่บ่ค่ำ เกือบค่ำ เก็บของกลับบ้าน